อีกคนนึงเขาก็
อ่ามีอีกใช่ไหม
ฮอตเหมือนกันฮอตแบบไฟลุกท่วม
โอ
ไอ จี เลยเมื่อ้วานนี้มือสั่นเลยอะ
ตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะ
เห็น เห็นแล้วมือสั่นเลยก็คือหนุ่มซีพฤกษ์นะคะ
อ่า
คือล่าสุดเขาเพิ่งจะฉลองยอด follow ไอ จี ทะลุสามล้านไปคือมาประมาณแบบหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาแบบเรียกว่าให้ของขวัญแฟนคลับละกันด้วยการแบบอวดหุ่นโชว์ซิกแพคแน่นๆ
อ่า อืม
ยิ่งกว่าแบบ สาม ดี แบบชัดแบบไม่ต้องซูม ลงใน ไอ จี ใน Twitter นะคะ พร้อมข้อความว่า สาม เอ็ม Love you too โอ้โห พอลงไปใน ไอ จี ก็คือแบบไฟลุกเลย พี่ต้นแบบว่าทั้งคนในวงการแฟนคลับเข้าไปแซวเพียบเลยก็ปาอีโมจิโน่นนี่นั่น
ครับ
แม้แต่แบบอีกหนึ่งหนุ่มที่เข้ามาแซวก็คือหนุ่มหนุ่มบุญ
อ่าใครใคร อื
หนุ่มบุญก็คือแบบสนิทกันเพราะเขาไปเล่นซีรีส์ด้วยกันก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
ม
ก็มีแบบแซวคอมเมนต์ว่ายืมหุ่นสักวันได้ไหมตาพุดเอ
เออ
อ พอจบตอนนี้แต้วก็เข้าไปส่องในแบบทวิตเตอร์
มีใครอีก
คนสำคัญน้องน้องนูนิวไงน้องนูนิวก็มีเข้ามาแซวด้วยนะ
อ่า อ่า
ก็แบบประมาณว่าเฮียกลายเป็นแฮชแท็กเฮียไฟลุกแล้วขอน้ำมาดับหน่อยงับ อื
เออ
มโห แบบอยากจะบอกว่าแบบมือสั่นและใจสั่นมาก แบบเล่นโชว์หุ่นอย่างนี้ก็คือใจพี่มีแค่นี้ค่ะ น้องซี
อื ม
แต่ว่าแน่นอนแบบแฟนคลับว่าแบบก็กรี๊ดกันที่แบบเห็นน้องอวดหุ่นนะนี่ขนาดบ่นว่าแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ
ครับนี่
นี่นี่คือหุ่นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะเขาบอกเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมี
หุ่นเขาดีมาก
งานเยอะอะไรเงี้ยคือมีแฟนคลับบางคนถึงขนาดแบบว่าไดคัตแปะเสื้อแบบให้ให้ซีเลยนะแบบว่าแบบโป๊อะไรแบบเอออะไรเงี้ยช่วงนี้อากาศเย็นนะคะเป็นห่วงขอแปะเสื้อนิดนึงเออน่ารักน่ารักก็เป็นเรียกว่าเป็นแบบ
อ๋อ อื ม
เป็นเป็นสิ่งดีๆที่มอบให้แฟนคลับละกันแต่เขาหุ่นดีจริง